คุณผู้ชมบอกเลยยุคนี้ทำมาหากินนะมันยากยากขนาดดาราต้องออกมาไลฟ์ขายของกันเห็นไหมนะคะคุณผู้ชมบอกเลยพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไปสำรวจตลาดน้ำโมเฟสมาเจอพ่อค้าแม่ขายหลายคนในวงการบันเทิงค่ะไปส่องดูซิมีใครบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถึงกับโอดครวญเลยคุณผู้ชมค่ะเรื่องสภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะนี่คุณผู้ชมของกินของใช้ที่เราว่าเป็นของใกล้ตัวน่าจะขายออกง่ายนะแต่บางทีมันไม่เป็นแบบนั้นนะคะดูอย่างเปรี้ยวอนุสราสิแล้วก็พิมพ์ประสาสองเพื่อนซีสายเปิดบูธอาหารเนี่ยนี่ก็สู้สายตัวแทบขาดเหมือนกัน
อืม ค่ะ เออ
อย่างน้ำโมเฟสเนี่ยมาเปิดบูธนะก็ได้รับความเมตตาจากสายชิมสายช็อปอยู่บ้างค่ะแต่ว่าบางงานเปรี้ยวถึงก็ออกปากเลยคุณผู้ชมขายออกแค่ออเดอร์เดียว
ค่ะ อุ๊ยเปรี้ยวก็สวยพี่พิมพ์ก็สวยนะพี่พิมพ์พิมพันธ์นะคุณผู้ชมนะสวยมาก
นะคะอ่ะผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้เพราะว่าพี่พิมพ์นะช่วย push up แล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อจ้า
ค่ะ
บางทีเราแบบไปบางงานเราขายไม่ได้อย่างเงี้ยขายน้อยเราก็รู้สึกพี่พิมเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ขายได้แบบบางวันก็1,000 กว่าบาท
อา
บางทีหนูเคยไปนะหนูขายได้ถ้วยเดียวอ่ะ
อืม
หนูก็เลยแบบท้อแต่พี่พิมก็ได้กำลังใจจากพี่ๆด้วย
ก็แบบ ดึงกลับมาใช่เพราะว่า
หนูก็เลยมาถามปรึกษาพี่พิมว่าต้องทำยังไงก็เราก็ไปปรับให้เรามีคุณภาพหรือว่าการ
อืม ให้กำลังใจกัน
ใช่การจัดร้านอะไรเพิ่มขึ้น
เราต้องขยันแล้วก็อดทนกับมันก็ฝ่าฟันไปได้
ใช่ ใช่
นี่แต่เอาจริงอร่อยทุกร้านนะคุณผู้ชมนะแวะไปอุดหนุนกันได้นะ
นะคะ
MCC Hall The Mall Life Store บางกะปิชั้น 3 วันนี้ยังมีนะอ่ะ
ใช่ค่ะ อะ
ได้เวลาแล้วแม่จ๋า
มาเลยจ้า
สแกนเก็บสิทธิ์กันหน่อย QR code เก็บสิทธิ์ลุ้นทองกันมาแล้วนะจ๊ะเก็บสิทธิ์กันไว้เยอะๆรวยๆเฮงๆปังๆจ้า
อ่ะสแกนเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะต่ออีกที่หนึ่งข่าวแล้วกันนะคะข่าวนี้พาดหัวมาดิฉันบอกเลยอุ๊บ
อืม
ตกใจเป็นอะไรนะขออัปเดตหน่อยซิเรื่องหัวจิตหัวใจของพี่พีเคคุณผู้ชมค่ะบอกเลยเราก็เขาก็ยังอยู่ในกระแสคุณผู้ชมเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณผู้ชมบอกเลยว่านี่เรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขกันไปแล้วกันนะคะคือเป้าหมายของหนุ่มพีเคค่ะหลังจากที่เจอมรสุมข่าวฉาวร้าวรักเตียงหักเมื่อปีก่อน
ยังไง ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จนกระทบกับงานพิธีกรรายการอีเวนต์เนี่ยแต่ถึงยังไงยังไงพี่พีเคเนี่ยก็ไม่ท้อนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไปเจองานนโมเฟสเจ้าตัวเนี่ยเปิดใจว่าตอนนี้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็ไม่ขอพูดถึงเรื่องราวในอดีตนะพี่พีเคเนี่ยยังฝากขอบคุณทุกคนที่คิดถึงงานพิธีกรยืนยันว่าไม่ทิ้งวงการแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้อยากเป็นพิธีกรรายการเกมโชว์อันน่า
ค่ะ ค่ะ อืมก็เหมาะกับแกนะ
ส่วนเรื่องความรักค่ะก็มีสาวมีเรียมนี่แหละคุณผู้ชมค่ะคนรู้ใจคอยดูแลอยู่ข้างๆตลอดเลยส่วนนะคะ plan มีข่าวดีแต่งงานรอบ2หรือเปล่าพี่พีเคบอกเลยว่ายังไม่ใช่ตอนนี้จ้ะ
อืม
เพราะพี่พีเคกับแฟนนะคะก็อยากจะลุยงานต่อยาวๆทั้งเรื่องธุรกิจแล้วก็ช่วยเหลือสังคมค่ะ
เขาดูเข้ากันมากนะ
ว่างๆทั้งคู่ก็ชวนกันไปแพ็คของช่วยน้ำท่วมด้วยนะคะไปฟังเสียงพี่พีเคกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้กลับมารับงานแล้วเพื่อตอนนี้ใจส่วนหนึ่งเนี่ยอยากไปทำเกมโชว์
ได้เลยใครติดต่อได้เลยเกมโชว์
ไม่ได้มีเกมโชว์ที่แบบว่าใช้สมองใช้กลืนใช้ความผมเป็นคนที่ลุ้นเก่งครับปีที่แล้วนะผมมีโอกาสได้ไป4จังหวัดภาคเหนือตอนที่น้ำท่วมเชียงใหม่เชียงรายน่ะมีโอกาสไปรอบนึงแล้วคุณมิเลนเขาพาไปเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าทีมงานของเขาที่ลงไปช่วยคนน้ำท่วมตอนนี้มาที่อยุธยาแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีข่าวดีแต่งงานนะคะ
ไม่
happy แล้ว
ใช้ชีวิตมีความสุขอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
จริงนะพี่พีเคมีแฟนคนนี้ก็ไปเข้าวัดทำบุญ
อืม อืมคุณมิเรียนเขาน่ารัก
ทำกิจกรรมแปลกๆใหม่ๆให้มีชีวิตมีสีสันมากขึ้นนะฮะ
เออ ค่ะ อะ
อ่ะคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้เมาส์มอยคู่นี้หน่อยดีกว่าในที่สุดค่ะคู่ของหนุ่มไผ่พาทิตและก็น้องน้ำตาล
ค่ะ อืม
เห็นแว่วๆมาว่าเขาจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเตรียมจะทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานอีกไม่นานเกินรอเขาจะเซอร์ไพรส์ไหมเรามาเล่าขนาดนี้
อืม เออนั่นน่ะสิ
พอข่าวถึงหูสาวแจ็คกี้ชาคลีนเพื่อนซี้ของสาวน้ำตาลปุ๊บเจ้าตัวดีใจยิ่งกว่าค่ะอุ้ยดีใจกว่าว่าที่เจ้าสาวอีกค่ะอาการเหมือน feel แบบจะได้แต่งเอง วันก่อนเจอแจ็คกี้เจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าพร้อมมากพร้อมจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวตั้งแต่ที่รู้ข่าวตื่นเต้นดีใจเพราะว่าเพื่อนรอคอยวันนี้มานานแสนนาน10 กว่าปีคบกันมานะคะ
เออ ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆค่ะสาวแจ็คกี้สนิทกับทั้งพี่ไผ่ทั้งกับน้ำตาลด้วยงานนี้พี่ๆสื่อก็เลยขอล้วงความลับเผื่อจะรู้แผนการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ค่ะพอถูกถามเรื่องนี้แจ็คกี้เลิ่กลั่กเลยค่ะตอบคำถามผิดๆถูกๆอ่ะอาการเป็นไงไหนดูซิ
เออ
ก็ไม่รู้ก็ดูพี่ไผ่เขาก็เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเนาะ
เราหรือเปล่ามันมีพิรุธนะ
จริงเหรอ เอาจริง อยากบอกพี่ไผ่ว่าพี่เตรียมหนูหน่อย หนูสัญญาเลยหนูจะทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าสภาพร่างกายพร้อมกับหน้าตาหนูจะดูขี้เมาแค่ไหนก็ตามไม่โป๊ะหนูดูโป๊ะเหรอพี่ตอนนี้ เหรออุ้ยไม่ได้พูดไม่ได้ แล้วถ้าเขาไปขอกันที่จริงๆจะทำยังไงหนูก็ผิดที่หนูว่าสิหนูไม่ไปขอก่อนนะ ไม่ได้ป่ะ มีทริปแต่ไม่น่าใช่ทริปนั้นป่ะเพราะมันดูแต่งตัวไม่ได้อ่ะ
รักไหมล่ะแต่ก็พร้อมอ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่บอกเลยว่าเกิดแต่กับกูนะคะเพราะว่าทุกวันนี้แทบจะเป็นจุดนัดพบของเหล่ามิจฉาชีพและพอได้ยินชื่อแจ็คกี้นะมิจฉาชีพชอบโท
ค่ะ
รมาเข้าแบบแทบทุกรูปแบบเลยนะตอนนี้แจ็คกี้บอกว่ามีวิชาแก่งกล้าแล้วค่ะในการรับมือก็ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าทุกวันนี้สาวแจ็คกี้บอกว่าเวลามีหนุ่มๆเข้ามาจีบทุกคนพร้อมใจแสดงตัวก่อนเลยว่าพี่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับนี่แล้วก็ออกตัวด้วยว่าไม่ได้มาหลอกเอาเงินจากสาวสวยคนนี้นะจ๊ะ
เออ เออ
น่าจะเป็นการการันตีว่าเป็นปัญหาของคนมีตังค์มีซื้อแอร์มาแล้วก็โดนมิจฉาชีพหลอกว่าแอร์มีปัญหา จะทำการรื้อถอนและคืนเงินให้ขอเลขที่บัญชีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเถียงเขาอีกนะบอกว่าไม่ใช่พี่แอร์มีปัญหาถือว่าเป็นหนึ่งในความโชคดีเพราะว่าหลังจากนั้นคือใครที่อยากจะแบบลองคุยกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างแบบขายตรงนี้ของตัวเองว่าเขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เป็นอย่างดีผมไม่ยืมเงินแน่นอนนะผมดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีอย่างงี้
รู้สึกไงพอผู้ชายพูดแบบนี้แสดงว่าแปลก
ไม่รู้สึกว่าดีจังเลย
มากพร้อมมากหัวใจก็ว่างนะเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็ได้เผื่อจะไปเจอหนุ่มๆในงานก็ได้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเตรียมตัวให้พร้อมแต่กลับมา เบรกนี
ทำไม้คุณลูกคออย่างนั้นคะคุณขา
<laughs> ก่อนจะไปดูพุ่มกฐินคุณผู้ชมขามาดู
มา
QR code กันก่อนคุณแม่ QR code มาแล้วจ้ะแม่สแกนเก็บสิทธิ์กันมาเยอะๆนะคะ
ค่ะสแกนกันเอาไว้
รวยๆเฮงๆเหมือนสะสมบุญค่ะ
สาธุค่ะเหมือนข่าวนี้เลยสะสมบุญเอาไว้อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าหลังออกพรรษาค่ะจะเป็นช่วงที่แต่ละวัดนะจะมีงานทำบุญทอดกฐินและเชื่อว่าหลายคนเดินสายทำบุญกันแบบรัวๆเลยนะจ๊ะอิ่มบุญกันไปเลยเช่นเดียวกับพี่คนนี้เลยกู้ภัยใจพระ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ของเราคุณผู้ชมตะเรนตันแตนตะเรนตันตันตะเรนตันแตน
นี่ จังหวะแกได้อยู่เบาๆก่อนสตาร์ทเบาๆก่อน
นะ คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะพาทีมงานกู้ภัยใจพระนะคะไปร่วมงานทำบุญทอดกฐินประจำปี 2568 ที่วัดเด่นใหญ่จังหวัดชัยนาทค่ะแล้วคุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงที่แห่ขบวนกฐินรอบโบสถ์ซะก่อนโอ้โห บรรยากาศบอกเลยแดดร้อนขนาดไหนสู้สุดใจไม่มีใครถอยค่ะมีแต่เดินหน้ากับถอยหลังเดินหน้ากับถอยหลังเป็นสเต็ปไป
ถึงโบสถ์กี่โมง
นะเอาคุณผู้ชมค่ะรวมถึงพี่บินของเราด้วยนะคะมือก็ถือตาลปัตรย่ามก็สะพายค่ะแต่ก็พร้อมออกสเต็ปแบบที่ไม่ยอมแพ้พี่ป้าน้าอาที่มาร่วมรำเป็นนางฟ้า
เหมือนแกได้ผ่อนคลายบ้างนะเอาจริง
ใช่ใช่ทุกทีเห็นแต่แบ
แกไปลำบากลำบนมาหลายที่แล้ว
กข้าวสาร ทุกทีคุณผู้ชมเห็นแล้วอยากไปร่วมออกสเต็ปด้วยเลยน่าจะสนุกเนาะเต้นไม่พอขอจับไมค์โชว์ลูกคอ ลูกคอลูกคอคุณผู้ชมก็ลูกโชว์ลูกคอไปเลยหลังจากนั้นค่ะก็ยกกองกฐินเนี่ยขึ้นมาภายในศาลาการเปรียญค่ะที่พี่บินนะเองก็นะก็ยังได้ถือขันเนี่ยเดินเรี่ยไรรับเงินบริจาคจากชาวบ้านค่ะที่ตั้งใจเดินทางมาทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจและพร้อมใจกันหยิบเงินใส่ขันในมือพี่บินเนี่ยคุณผู้ชมหยิบไปยิ้มไปใส่ไป
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับอวยพรขอให้พี่บินเจริญเจริญนะส่วนยอดกฐินมาฟังทางนี้จ้าใครอยู่หลังบ้านมาฟัง
นี่
จะอ่านแบบคุ้นเคย
เออ
652439
แอด
อ่ะ <laughs> 652439
<laughs> ยอดเท่าไหร่นะเอาใหม่อีกที โอ้ได้เยอะอยู่นะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สาธุค่ะเอาไปกันต่อค่ะยังคงกันอยู่ที่งานกระทอดกฐินนะจังหวัดชัยนาทค่ะแต่อันนี้เป็นงานทอดกฐินที่วัดนะชันฝางค่ะอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะซึ่งก็มีคนบันเทิงอย่างพี่ท็อฟฟี่เนี่ยนะ3.50
อืม
บาทพี่ท็อฟฟี่3.50 บาท
อืม
มาร่วมด้วยค่ะแล้วก็มีนักแสดงคุณเพชรนะเดินทางไปร่วมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในครั้งนี้นะคะแต่อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้คุณผู้ชมมาเลยค่ะ ดิฉันเนี่ยไม่รู้ว่าจะสงสารหรือขำลูกพี่ท็อฟฟี่ดีนะคะคุณผู้ชมแต่ที่เรารู้คือเอ็นดูน้องมากค่ะหลังหลับไปเลยคุณผู้ชมเนี่ยโอ้ยสวดมากสวดมาผมหลับเลยครับ
ค่ะ เออ หลวงพ่อเคาะให้น้ำมนต์ยังไม่ตื่นเลย
พระสงฆ์เขาสวดให้พรนะเนาะคุณพ่อเขามีแซวนะคะพ่อถวายกฐินส่วนลูกเฝ้าพระอินทร์ไปแล้ว
ค่ะ เออ
นะคะเนี่ยคุณผู้ชมก็สาธุนะคะและนอกจากพวกเขาจะได้ไปร่วมทำบุญแล้วยังได้ทำทานให้กับชาวบ้านด้วยก็เพราะว่าทานที่พวกเขาโปรยไปนั้นนี่
นี่ช่วงเวลาที่ฉันรอคอย
ฉันอยากไปรับมากเลยอ่ะ
ฉันชอบมากแบบนี้
นะก็มีสอดแทรกไงให้ได้ลุ้นรางวัลอีกด้วยค่ะเพราะว่าในนั้นเนี่ยไม่เขียนว่าได้เครื่องใช้ไฟฟ้าติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ค่ะ อุ๊ยจริงเหรออย่างกับงานกาชาด
โอ้ฉันชอบมากหม้อหุงข้าวก็มีเชอรี่
นี่
คุณผู้ชมพัดลมก็มาเตาปิ้งย่างก็มี
เลิศ
อิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยเลยนะคะเย็นนี้ชาบูแน่นอนส่วนใครรอยอดกฐินพี่ท็อฟฟี่บอกทางวัดจะแจ้งอีกครั้งในวันจันทร์อดใจรอจ้ะ
เฮงเฮงปังปังอนุโมทนาสาธุนะคะ